สวัสดีเพื่อนๆชาว iGamePCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา สามหมื่น บาทนะได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังเพลเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกมฟรีนะครับถ้าเกมไหนไม่เสียเงินแจ้งได้เลยนะครับอย่างเช่นเกม Valorant นะครับเกม พี ยู บี จี Steam แจ้งได้เลยเดี๋ยวพี่เกมลงให้นะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด gaming เลยอ่าตัวนี้มีการ์ดจอแรงๆอย่างเช่นตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับนะหกพันหกร้อย หรือของทางค่ายแดงนั่นเองนะครับ เอ เอ็ม ดี ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ตัวนี้มี สี่ core แปด thread เฮ้ยบอกเลยว่า Gen สิบสอง เนี่ยทำมาดีนะครับทำมาดี core thread เยอะแล้วก็ speed ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของ แรม อ่าตัวนี้เลือกใช้เป็นแบบ สิบหก นะครับแปดจิกสองตัวเป็นแบบ Dual Channel นะ ตัวนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ เคสนี้จะคุมโทนหน่อยนะคุมโทนสีขาวดำนะสีขาวแล้วออกแบบมีดำดุๆหน่อยๆขาวหวานๆด้านหน้าเนี่ยมีพัดลมเนี่ยสามตัวเลยนะเป็นตัวใหญ่นะครับพัดลมเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็ด้านหลังก็มีอีกหนึ่งตัวด้านล่างอีกสองตัวนะครับชุดนี้สามารถเพิ่มเติมชุดน้ำได้นะตัวนี้ใส่สองตอนนะถ้าอยากเพื่อนๆอยากได้ชุดน้ำเพิ่มเติมสองตอนก็เพิ่มงบไม่เกิน สองพัน บาทก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น เอ็ม ดอท ทู ของทาง Intel เลยนะครับ เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง จิกนะในส่วนของ Mainboard ก็เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดของทาง Nabo นะตัวนี้ก็เป็นคุมโทนสีขาวนะไฟสวยๆนะชุดนี้ ก็ไม่ต้องสืบเลยว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายขอบอกเลยว่าเป็นน้องผู้หญิงนะครับแล้วก็แล้วก็ทำการตั้ง wallpaper สวยๆน่ารักน่ารักให้นะไฟ อาร์ จี บี สวยๆสามารถที่จะ ปิดไฟได้นะครับนะตัวนี้ก็สามารถปิดไฟได้แต่ตัวนี้ขอลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับ fix มาเลยว่าขอเป็นตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนไฟไม่ได้นะครับเปลี่ยนไฟไม่ได้จะเป็นไฟแบบไฟ rainbow นะครับไฟ rainbow ไฟสีสวยๆนะหวานๆนะหวานๆในส่วนของเมาส์นะครับของ เอช พี นะตัวนี้ก็เป็นสีขาวแล้วก็จะมีไฟวิ่งตรงด้านขอบๆนะครับแบบนี้ก็ถือว่าสวยเดียวสวยสวยทีเดียวเลยแหละอ่ะในส่วนของจอนะครับจอ Samsung นะจอ Samsung แบบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับเป็นแบบ Full เอช ดี นะแล้วก็นี่ด้านหน้าเนี่ยโทนด้านหน้าเนี่ยจะออกแนวสีขาวอ่าเป็นสีเงินออกขาวๆหน่อยนะแบบนี้ก็คุมโทนนะครับในส่วนนี้ยังไม่พอนะครับเราจะมีตัวรับ Wi-Fi แถมให้อ่า ตัวรับ Wi-Fi แถมให้นะชุดนี้ สามหมื่น บาทได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลยยังไม่พอนะครับชุดนี้ได้ลำโพงนะครับของทาง Nappo เช่นเดียวกันนะมีแบบ sub bass นะครับ สองจุดหนึ่ง ออกซ้ายขวาแล้วก็มีเสียง sub เสียงเพลงเพราะมากนะครับพี่เกมเคยเอามาเปิดฟังเพลงแล้วบอกเลยว่าเสียงดีนะครับถ้าใครที่แบบอยากได้ ลำโพงไม่แพงมากนะราคาหลักร้อยแต่ได้คุณภาพหลักพันเนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ Napco เสียงเพราะนะมีเบสนุ่มๆถ้าอยู่ตามมุมห้องนะบอกเลยเสียงเพราะนะโอเคโดยรวมแล้วสเปคอุปกรณ์ทั้งหมดจัดให้ครบเซ็ตครบชุดเอ้ยเหลืออันนึง power supply นะครับของทาง Napco เช่นเดียวกันหกร้อยห้าสิบวัตต์แบบ full ตัวนี้สามารถต่อการ์ดจอเพิ่มได้นะครับพี่เกมต้องถอยออกมาห่างหน่อยเพราะว่าของมันเยอะจริงๆนี่ ของชุดนี้มันถือว่าเต็มจริงๆเลยนะลำโพงมีให้นะครับเป็น สองจุดหนึ่ง ด้วยเคสตัวใหญ่นะสีขาวเคสตัวใหญ่จอ ยี่สิบสี่ นิ้วด้วยนะครับแล้วก็เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยจัดคุมโทนให้เป็นสีขาวเช่นเดียวกันของทาง Napco กับทาง เอช พี นะครับแผ่นรองเมาส์ก็มีให้สามารถเลือกได้นะมีประมาณสี่แบบมีแบบสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีแบบสีรุ้งประมาณนี้แล้วก็มีแบบแผ่นที่โล่ก็มีให้เลือกนะครับนี่จอกล่องอุปกรณ์ครบเซตครบชุดแบบนี้เลยถามว่าพี่เกมครับเล่นเกมอะไรได้บ้าง <laughs> ต้องยกให้เขาเลยนะ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ยก็ ศักยภาพเขาสูงนะครับเล่นได้ทุกเกม นะเล่นได้ทุกเกมแล้วบอกเลยว่าความจำ แปด กิกะไบต์นะรองรับ พี ซี ไอ อี เนี่ยถึง สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ Full เอช ดี นี่เขาเขาเขา warranty มาเลยเห็นไหมว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมในระดับแบบ Full เอช ดี ได้สบายสบายเขาว่ามาแบบนั้นแล้วมันก็เล่นได้จริงๆด้วยพี่เกมลองไป test เกมพวก Apex ปรับ Full เอช ดี ปรับสุดเฮ้ยลื่นนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ๆของทาง เอ เอ็ม ดี กับทางไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี หรือทางของ ไอ้ค่ายเขียวนะครับค่ายเขียวก็คือ อ้าวลืมชื่อ <laughs> พูดเยอะลืมชื่ออ่ะค่ายแดงค่ายเขียวเขาก็มีข้อดีของเขานะครับแต่งวดนี้เรามาจัด เอ เอ็ม ดี นะเล่นเกมเฟรมค่อนข้างที่จะดีเลยในส่วนของ ซี พี ยู ก็ใช้ได้เลยนะ ตัว เจน สิบสอง เนี่ยราคาไม่แพงมากนะชุดเนี่ยครบชุดครบชุดแบบนี้เลยนะเนี่ย สามหมื่น ได้ ไอ สาม เจน สิบสอง เนี่ยความแรงเนี่ยบอกเลยว่าแรงกว่า ไอ เจ็ด Gen แปด ด้วยซ้ำ นะแรงกว่า เจ็ด Gen แปด ด้วยซ้ำเพราะว่าสถาปัตยกรรมใหม่ๆแล้วก็ speed ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเป็น ไอ สาม Gen สิบ เนี่ยมัน speed ถึง สี่จุดสามศูนย์ ถ้าเป็นตัวแบบเอ่อ refresh rate ก็จะเป็น สี่จุดสี่ศูนย์ นะแล้วก็กระโดดมาเป็น Gen สิบสองเนี่ย ไอ สาม speed ก็ใกล้เคียงเดิมนะครับแต่ว่าความสามารถของมันสูงมากขึ้นเล่นเกมได้ลื่นขึ้นแน่นอนทำงานได้ดีขึ้นเพราะว่ามันเป็น ไอ สาม Gen สิบสอง นะ Gen ล่าสุดเลยนะครับนั่นเดี๋ยวดู Standard Standard Boost อยู่ที่ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ Standard Boost อยู่ที่เอาหายไปแล้ว Standard Boost อยู่ที่ สามจุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะพี่เกมขอเช็คก่อนขอเช็คแป๊บหนึ่ง โอเค สามจุดสามศูนย์ นะครับ สามจุดสามศูนย์ นะเป็น Intel Gen สิบสองครับในส่วนของ แรม อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมาดูกันละเอียดหน่อยนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปเล่นเกมกันนะครับแรมนะครับของทาง Apacer ตัวนี้ Apacer สองตัวนะครับแปด กิก สองตัวนะเป็นแบบบัส สามพันสองร้อย นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู นะไล่ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับของทาง Intel นะเดี๋ยวดูในเครื่องใส่อยู่ด้านในนี้เลยนะครับจัดให้เรียบร้อยนะแล้วก็เป็นแบบ เอ็น วี เอ็ม อี แล้วนะห้าหนึ่งสองอ่ะปกติถ้า เอ็ม ดอท ทู มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบแต่ตัวนี้จัดเป็นห้าหนึ่งสองเลยการ์ดจอนะครับ Power Cooler นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย อ่าก็ตัวนี้ ต่อไฟ ต่อไฟตัวนี้ต่อไฟแค่แปด pin เท่านั้นนะครับเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่แต่ว่าต่อไฟแปด pin เองนะครับต่อไฟแค่แปด pin เองถ้าถ้าบางตัวกินไฟเยอะๆอาจจะเป็นแบบหกบวกแปดอ่าอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ตัวนี้ต่อแค่แปดก็ถือว่าเอาอยู่นะครับเอาอยู่ นะในส่วนของตัวเมนบอร์ด รองรับได้แรมสองตัวนะครับแล้วก็รองรับช่อง storage หรือช่อง เอส เอส ดี เนี่ยหรือ hard disk เนี่ยได้อีกสี่ช่องนะครับตอนนี้เราใส่ เอ็ม ดอท ทู ไปหนึ่งช่องแล้วก็ใส่ hard disk เพิ่มเติมได้อีกสี่ช่องเลยนะครับแล้วก็รองรับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยอ่าตรงนี้ก็จัดสายไฟเรียบร้อยนะครับจัดสายไฟเรียบร้อยด้านล่างก็จัดสายไฟเรียบร้อยนะครับเหมือนว่าเราจะไม่มีสายไฟเลยไหมจัดดีมากๆนะครับอันนี้ต้องเครดิตน้องต้านะครับน้องต้ามาประกอบให้นะด้านล่างมีพัดลมสองตัวนะครับ standard case มีพัดลมสองตัวด้านหน้าสามตัวด้านหลังหนึ่งตัวตัวนี้ลูกค้าขอเพิ่มชุดน้ำสองตอน นะตัวนี้ชุดน้ำสองตอนก็ติดด้านบนเลยเป่าลมร้อนออกข้างบนนะครับตรงกลางก็จะเป็นของทางซึนามินะตัวนี้เป็นของซึนามิก็จะมีไฟวิ่งวนเหมือนกันนะก็ถือว่าจัดได้โล่งๆเลยนะเออจัดดูแบบเรียบหรูโล่งๆเรียบหรูด้านในเคสแล้วก็ power supply นะหกร้อยห้าสิบวัตต์ full อยู่ข้างล่าง อ่าถ้า power supply ได้สีขาวหน่อยนะมันจะจ้าบมากเลยนะพี่เกมว่ามันจะดูแบบจ้าบเแต่อย่างนี้ก็สวยนะมาเป็นดำมาหวานมาคุมโทนดำต่อนะครับมาข้างบนดำต่อก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าดูดูหวานเข้มๆมาก ด้านหน้าเคสเนี่ยพี่เกมชอบตรงที่ว่าสีมันดูแบบว่า สีมันดูเหมือนอยากกินไอติมอ่ะ <laughs> คิดเหมือนพี่ไหมพี่อยากกินไอติมขึ้นมาทันทีเลยนะเวลาเจอแบบเคสสีแบบนี้เนาะเออมันจะเป็นคุมโทนหน่อยนะครับออกแนว ผู้หญิงผู้หญิงแต่คนที่ชอบผู้ชายที่ชอบสีแบบนี้ก็ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่เกมมองว่ามันดูแบบเออมันจะหวานเจี๊ยบก็ไม่เจี๊ยบนะมันจะดูแบบหล่อๆหน่อยเออพี่ชอบพี่ชอบแล้วก็จออ่ะมาถึงจอต่อหรือแบบเป็น Full เอช ดี แล้วก็เป็นแบบเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ถามพี่เกมครับทำไม เอาเป็นแค่เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ขอบอกกันเลยว่าตรงนี้มันสเปคเนี่ยจัดให้ครอบคลุมนะจัดจัดไปหลายอย่างเลยเมาส์คีย์บอร์ดปกติจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดที่แถมธรรมดาแต่รอบนี้มาก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับสามารถเปลี่ยน ระบบไฟได้นะครับ แล้วก็เมาส์ก็เป็น gaming นะ มีมีห้าปุ่มนะครับ ปรับความเร็ว ดี พี ไอ ได้นะคีย์บอร์ดก็จะจัดเป็นสีขาว อย่างที่ว่าแหละครับ สีขาว เคสสีขาว อุปกรณ์สีขาวค่อนข้างจะมีราคาสูงกว่าสีดำอย่างแน่นอนนะ อุปกรณ์ตรงนี้ก็นี่เลยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดน้ำก็มีให้นะ มีกล่องส่งไปให้หมดเลยครับ อืม อย่าลืมมีลำโพงอีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้ สามหมื่น เท่านั้นนะคนไหนอยากได้ชุดน้ำก็เพิ่มเติมได้นะพันถึงสองพันก็เพิ่มได้ หรือพี่เกมครับผมไม่ได้อยากมีชุดน้ำผมอยากได้ซิงค์ใหญ่ๆสวยๆเท่ๆก็ได้ เปลี่ยนเป็นซิงค์ก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดน้ำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค อี พี นี้ก็จะมารีวิวแบบละเอียดนะครับ รีวิวแบบละเอียดให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าสเปคมีอะไรบ้างนะครับ ได้อะไรบ้าง ได้อุปกรณ์อะไรบ้าง อ่ะ ค่าส่งขอแจ้งก่อน ค่าส่งเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ถาม ถามว่าพี่เกมทำไมค่าส่ง สามร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อ พี่จะแจ้งอย่างนี้เลยว่าของทั้งหมดที่เห็นนะครับ ของทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งชุดตรงนี้เลย พี่จะส่งให้หมดเลยนะครับ พี่ไม่เก็บไว้แน่นอน เพราะว่าจะได้ทราบหมดเลยว่า เฮ้ย กล่องจอนะครับ กล่องเมมบอร์ด กล่องชุดน้ำ กล่องแรม กล่อง เอส เอส ดี กล่องทุกอย่างเลย ส่งให้หมดเลยจริงๆ มันก็จะตกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กล่องเลยนะ เออ ถ้าคิดว่ากล่องละร้อยก็นั่นแหละ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาท เออ เพราะของมันเยอะจริงๆนะครับ เพราะพี่เกมก็อยากให้ทุกคนน่ะได้เก็บของของตัวเองไว้เนาะ เวลาซื้อสเปคซื้อชุดคอมมา เฮ้ย ผมอยากได้กล่อง ผมอยากได้อะไร ได้เลย เพราะว่าบางคนชอบสะสมนะเนี่ย เอาไปตั้งโชว์เนี่ย ตั้งโชว์บนตู้ที่บ้าน เฮ้ย ชุดน้ำสองตอนว่ะ เฮ้ย บ้านมีการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย ว่ะ เฮ้ย ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบ เออ เอาไปตั้งโชว์ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่อย่าลืมแล้วก็มีลำโพงนะ ไอ้กล่องนี้ก็น่าจะแยกไปเหมือนกันนะ จะเกือบห้ากล่องเลยนะชุดเนี้ย เออ กล่องจอก็อีกจอหนึ่งนะครับ กล่องอุปกรณ์ก็มีกล่องของที่ใช้ไปแล้วก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่านะรีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับ คนไหนที่สนใจสั่งได้แบบนี้นะครับ ชุด สามหมื่น หรืออยากลดสเปคนะครับ น้องๆ พี่เกมผมอยากได้แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย แต่อยากได้ให้มันถูกกว่านี้ทำได้ไหม ได้นะครับ ด้วยวิธีการอะไร หนึ่ง ลดสเปคลงนะครับ ลดสเปคจาก ไอ สาม เนี่ย Gen สิบสอง อาจจะเป็น ไอ สาม Gen สิบ แต่แรงเหมือนเดิมนะครับ แรงใช้ได้ อ่ะ ไม่ได้แรงเท่ากัน แต่แรงเหมือนกันเลย เออ แรงแบบเล่นเกมได้อะไรได้เนี่ย เออ ลดสเปคลงหน่อย ส่วนการ์ดจอจาก อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย ก็อาจจะเป็นเหลือเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ เออ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถูกกว่า เออ หรือจะเป็นแบบ เป็นพวก จี ที จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกสามศูนย์ ก็ได้ ราคาก็ถูกลงไปอีกนะครับ แรม อาร์ จี บี ก็ปรับเป็นแรมธรรมดา อ่า ชุดน้ำก็เปลี่ยนเป็นซิงค์ลม จอ ยี่สิบสี่ แบบ Samsung อาจจะเป็นจอ ยี่สิบสี่ แบบรุ่นอื่นที่ถูกลงนะครับ ชุดนี้สเปคประมาณนี้ ลำโพงที่แบบเต็มชุดแบบนี้ก็อาจจะปรับเป็นหูฟัง อ่า จาก สามหมื่น อาจจะเหลือแค่ สองหมื่นสองพัน อ่า ทำได้นะ พี่กิมทำได้นะ เชื่อไหม ถ้าใครอยากได้สเปคที่แบบไม่ได้แรงมาก แล้วก็เล่นได้สวยๆ มีชุดเท่ๆแบบนี้ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ทำได้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ทั้งชุดตรงนี้ก็ขอแจ้งก่อนเลยว่า สามหมื่น บาทนะครับ โอเค มีเวลานะครับมีเวลาก็เลยมารีวิวให้เพื่อนได้ทราบกันมาได้ดูกันนะชุดนี้พี่ชอบเองเนี่ยส่วนตัวพี่ก็ชอบนะครับชอบชอบไฟไฟตัวเนี้ยถามว่าพี่กิฟยังชอบไฟอยู่เหรอเออปกติไม่ได้ชอบไฟมากเท่าไหร่แต่พอมาเห็นแบบโทนขาวแล้วมีไฟแบบ เออสีชมพูอย่างเงี้ยมาดูแบบหวานๆหน่อย เออก็ถือว่า ชอบแหละเออก็เลยอยากมาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะถ้ามีคอมแบบนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเนาะเออแล้วก็นั่งเล่นสบายสบายมีความสุขฝนต้นฝนตกอะไรเงี้ยฟังเพลงเล่นเพลินๆอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้มีอะไรทำหรอกไม่ได้มีอะไรเล่นหรอกเล่นมือถือตี อาร์ โอ วี แต่เปิดคอมไว้เฉยๆแบบเนี้ยมันก็มีความสุขนะ พี่แบบเข้าร้านมาแล้วเจอแบบโหคอมสวยๆตั้งอยู่หลายๆชุดเนี่ยมันก็ฮิวใจตัวเองได้นะเออรู้สึกแบบเราสบายใจเรามีคอมอยู่เท่ๆเหมือนเหมือนคนชอบรถอ่ะพอชอบรถก็แบบ ไม่ต้องขี่ก็ได้แค่นั่งมองมันเปิดสตาร์ทรถฟังเสียงท่อหน่อยอ่ะเป็นเหมือนกันไหมถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้พี่เกมก็เป็นเหมือนกันเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะชุดนี้คนไหนสนใจสามารถสั่งกันเข้ามาได้ที่ทางเพจ IGamePCcom นะครับหรือไม่ก็ทักมาที่เพจใหม่ก็ได้เพจ จี ที เอ็กซ์ คอม นะครับเพจ จี ที เอ็กซ์ คอม ก็จะมีน้องแอดมินตอบให้เช่นเดียวกันนะครับหรือพี่เกมถ้าสะดวกก็จะเข้าไปตอบให้นะ นะอุปกรณ์ครบเซ็ตครบชุด ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ทำคลิปแล้วนะครับ มันดูเหมือนไม่มีสายไฟอะไรเลยเนาะเพื่อนๆดูเหมือนไม่มีสายไฟดูแบบเอ๊ะทำไมประกอบแล้วทำไมดูมันดูโล่งๆดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยกันเหลือเกินแต่เขาบอกเลยว่าสายไฟเยอะจริง พัดลมชุดนี้ก็โหแค่ชุดน้ำก็สายไฟเยอะแล้ว ตัวหลังก็มีอีก สามสี่ เส้นนี่ตรงนี้อีกออกไปนู่นข้างหลังนี่เห็นไหมขนาดข้างหลังนี่ยังเก็บเป็นระเบียบเลยนะนี่ด้านหน้านี่ออกทางเดียวกันหมดเลยนะออกข้างบนนะออกออกออกให้หมดออกออกเป็นแบบระเบียบหมดเลยนะด้านล่างก็ โผล่ออกมาจากหลังบอร์ดนะครับไม่มีแบบว่าแบบโผล่ออกมาอุ้ยไม่มีโผล่ออกมาจากตรงนี้นะให้เห็นคือออกหลังบอร์ดหมดเลยนะครับออกหลังบอร์ดออกหลังบอร์ดมันก็เลยทำให้ดูแบบเรียบร้อยเออพี่ชอบนะงานงานเป็นระเบียบเรียบร้อยมันดูแบบ clean ตาดีแล้วก็ดูแบบไม่รกชอบชอบชอบนะแล้วก็ด้วยจอแบบ clean clean สวยๆเอาไว้นั่งเล่นแบบเพลินๆอันนี้ก็ชอบเหมือนกันหน้าจอแบบสวยๆแบบนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับมาไล่รีวิวแบบละเอียดให้เพื่อนได้ชมกันอืม โอเคฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าคนไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยอ่าสุดท้ายนะครับขอให้เพื่อนนะครับมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะครับวันนี้พี่เกมก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับผม แถมแถมแถม เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยชอบชอบ นี่มันต้องถ่ายไกลๆขนาดนี้เลยเพื่อนๆมันถึงจะเห็นของครบชุดเนี่ย นี่ประมาณนี้เลย ปึ๊บ อ่าสวย โอเคครับบ๊ายบายครับ